พี่มีของขวัญสำหรับน้องหญิงค่ะ ลองเปิดดูสิคะ
สวยเหลือเกินเพคะ ขอบพระทัยท่านพี่ที่สุดเลย
นาฬิกาที่น้องหญิงยืนดูอยู่เมื่อวันก่อนไงคะ นาฬิกายี่ห้อนี้ เขาทำออกมาอย่างละไม่กี่เรือนเท่านั้นนะคะ
โชคดีจริงที่ไม่ได้ซื้อเรือนที่เห็นครั้งแรก ไม่อย่างนั้น ก็คงไม่ได้เรือนที่สวย และก็ถูกใจอย่างนี้
พี่ดีใจนะคะ ที่น้องหญิงชอบ